สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ Paelekค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป้อยากจะมาตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนนะ ที่สอบถามเข้ามาเยอะแยะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ถามเป้เข้ามานะว่าเป้ใช้เวลาเรียนภาษาเยอรมันนานไหม เป้เชื่อได้ว่ามันเป็นช่วงที่จะต้องมีการสอบ B1 หรือว่า A1 B1 อะไรพวกนี้ค่ะ มีเทคนิคหรือวิธีการจำยังไงให้สอบให้ผ่าน เพราะว่าหลายๆ คนตอนนี้ก็เครียดมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเนาะ แล้วก็บางคนค่ะก็ถามเข้ามาว่าเป้รับสอนภาษาเยอรมันหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนเป้อยากจะบอกว่าวันนี้จะมาพูดให้ฟังนะเกี่ยวกับตัวเป้เองนะว่าเป้เองเนี่ยพูดภาษาเยอรมันไม่เก่งเลยค่ะ แล้วก็เป้มีวิธีหรือว่าเทคนิคการเอาตัวรอดของเป้ยังไง วิธีการเรียนยังไงแบบไหน เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องออกตัวก่อนนะคะ ทุกคนว่าตัวเป้เองเนี่ยคือพูดภาษาเยอรมันไม่เก่งเลย แล้วตัวเป้เองเนี่ยถ้าใครติดตามเป้มาตั้งแต่ต้นๆเนาะจะทราบนะคะว่าตัวเป้ไม่เคยเรียนภาษาเยอรมันมาก่อนเลย เป้มาเรียนภาษาเยอรมันที่ประเทศเยอรมันนะคะ ซึ่งเริ่มต้นจาก A B C D ใหม่หมดเลย แล้วก็พูดกับใครไม่รู้เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเป้ก็ไม่เก่ง เยอรมันเป้ก็ไม่เก่งทุกวันนี้เรียนจบมาใช้ชีวิตประจำวันอยู่มา 8 ปีเต็มแล้วก็ยังพูดไม่เก่งนะ แต่คราวนี้ค่ะทุกคนเป้อยากจะมาแชร์หรือว่าจะมาบอกทริคหรือว่าเทคนิคการเรียนของเป้หรือว่าการใช้ชีวิตของเป้ให้กับทุกๆคนได้ฟังเนาะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนลองเอาไปใช้ดูเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนได้ลองทำดูเผื่อจะทำได้เหมือนที่เป้ทำมานะโอเคค่ะ อย่างคำถามแรกที่เป้บอกว่าคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของเป้เนี่ยรับสอนภาษาเยอรมันไหม ตอบค่ะ ทุกคนเป้ไม่ได้รับสอนนะคะ เพราะทุกวันนี้เป้เองก็ยังพูดภาษาเยอรมันไม่เก่งเลยค่ะ ยังงูงูปลาปลาอยู่ ตัวเป้เนี่ยเรียนภาษามาจบ B1 มานะคะ แล้วก็ได้สัญชาติเยอรมันมาทุกสิ่งอย่างเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้อง perfect ก็ได้มาได้นะทุกคน ซึ่งเราสามารถสอบได้ผ่านตามที่เยอรมันเขากำหนดมาสำหรับคนที่กำลังเครียดเรื่อง B1 นะคะ เป้เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องมีการสอบ B1 แล้วล่ะช่วงนี้ เป้เองเนี่ยก็ไม่เก่ง แล้วเป้ก็เคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องแนวข้อสอบ B1 ไปแล้วนะ แต่ว่าณตอนนั้นเป้ก็ยังพูดไม่เก่งมากขนาดนี้ก็คือยังแบบงงๆอยู่ เป้ไปดูคลิปเก่าๆของเป้เองก็ยังเอ้ยมึงพูดอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย วันนี้ค่ะพูดคล่องแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังอีกรอบนึงนะ เกี่ยวกับเทคนิคการสอบ B1 ให้ผ่านนะทุกคน คือจริงๆแล้วมันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคน แต่ว่าลองทำดู เป้ผ่านมาได้ยังไงค่ะทุกคนอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเราจับจุดมันให้ได้ การสอบ B1 อ่ะทุกคนมันจะมี ข้อสอบเนี่ยมันจะมีฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมคะทีนี้วิธีการของเป้นะในส่วนของฟังตอนนี้เป้อยากจะบอกว่าเป้ช่วยอะไรทุกคนไม่ได้แต่ว่าอยากจะแนะนำค่ะทุกคนให้ดูทีวีบ่อยๆหรือว่าเปิด YouTube ช่องที่มันเป็นภาษาเยอรมันดูบ่อยๆหรือว่าฟังวิทยุบ่อยๆมันก็จะทำให้เราคุ้นเคยกับสำเนียงหรือว่าคุ้นเคยกับคำนั้นๆแล้วตอนสอบ B1 ตอนช่วงของการฟังอะค่ะคือที่โรงเรียนหรือว่าตอนสอบเนี่ยเขาจะมาเปิดวิทยุให้เราฟังนะแล้วก็มันก็จะมีข้อช้อยให้เรากาส่วนใหญ่ที่เป้เจอนะไม่ว่าจะตอนที่เป้ลองเทสในห้องสอบหรือว่าสอบจริงๆเนี่ยมันจะเป็นวิทยุหรือว่าเป็น เสียงจากบันโฮฟนะทุกคนเป็นแบบอยู่ จำลองว่าอยู่ในสถานีรถไฟอะไรประมาณนี้เราให้เราฟังแล้วก็ให้เรากาอันไหนถูกผิดอะไรประมาณนี้ซึ่งข้อสอบการฟังเป้ไม่สามารถบอกทุกคนได้นะแต่ เรื่องของการพูดค่ะ พูดเนี่ยมันก็จะมีเป็น3ข้อย่อยอีกนะคะทุกคนก็คือพูดเนี่ยก็คือแนะนำตัวสนทนากับเพื่อนนะแล้วก็ดูตามรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีรูปภาพมาให้เราแล้วก็ให้เราพูดเหมือนกับจินตนาการพูดอะไรประมาณนี้อันแรกเนี่ยพูดที่ว่าให้เราแนะนำตัวเนี่ยเทคนิคของเป้ตอนที่เป้สอบ B1 นะคือเป้จดใส่กระดาษค่ะทุกคนเป้จดใส่กระดาษเลยว่าเอ้ย ich heiße bla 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 ฉันเกิดวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเป้เขียนหมดแล้วเป้ก็ท่องจำแล้วพอวันที่เราไปสอบเราไปพูดเนี่ยคือเราก็พูดตามที่เราท่องจำเนี่ยแหละเป้ใช้เทคนิคโดยการเวลาเป้ไปอาบน้ำเข้าห้องน้ำหรือไปไหนหรือไม่ว่าจะก่อนนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเป้จะเอาที่เป้จดนั่นแหละทุกคนมานั่งท่องตรงนี้ก็คือเราได้คะแนนอยู่แล้วชัวร์ๆนะเสร็จแล้วในโหมดของ รูปภาพที่เป้บอกเมื่อกี้ค่ะว่าเดี๋ยวเขาจะมีรูปภาพมาให้เราดูแล้วก็ให้เราพูดจินตนาการไปใช่ไหมคราวนี้รูปภาพที่เราจะหยิบได้เนี่ยซึ่งเป้ตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็นรูปภาพอะไรแต่ว่าเขาจะให้เราจินตนาการแล้วเราพูดประมาณ3นาทีตอนที่เป้เรียนอ่ะทุกคนหรือว่าตอนที่เป้สอบอ่ะคือเป้จับได้รูปภาพที่มีเด็ก2คน ยืนอยู่บนรถไฟรู้สึกว่าเป้จะบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วเหมือนกันนะคะรูปแค่นี้ซึ่งเป้ก็ไม่รู้ว่าเป้จะควรพูดว่าอะไรแต่ว่าเรามีเวลา3นาทีในการบรรยายรูปภาพรูปนี้นะ แล้วตอนนั้นเป้ก็จินตนาการไปค่ะทุกคนเราเห็นเด็ก2คนใช่ไหมเราไม่รู้หรอกเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงแล้วก็อยู่บนรถไฟเราก็ไม่รู้ด้วยรถไฟจะวิ่งไปไหนหรือว่ารถไฟมันอยู่บานโหบหรือกำลังจะไปไหนคือเราก็พูดจินตนาการไปนะอย่างเช่น เป้บอกว่าauf dem Foto sehe ich zwei Kinder vielleicht sie fahren nach München คือให้เราจินตนาการไป ซึ่งมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดนะทุกคน แต่ว่าคนที่คุมสอบเราเนี่ย คือเขาจะดูว่าเราสามารถสื่อสารได้ไหม ดูว่าเราเนี่ยเข้าใจในภาษาเยอรมันไหม แค่นั้นเอง อันนี้คือเทคนิคง่ายๆเลยนะ อันที่3เนี่ยมันก็จะต้องสนทนากับเพื่อนเป้อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ คือใครที่สนิทกับเพื่อนในกลุ่มหรือว่าในห้องอ่ะที่เรียนภาษาด้วยกันอ่ะจับคู่ไว้เลยเป้เชื่อได้ว่าทุกคนอ่ะ ก็ไม่อยากสอบตกไงนึกออกปะ คือจับคู่กันแล้วก็ซ้อมสนทนากันเป็นสนทนาถามตอบที่เป้สอบนะเป้ได้โจทย์มาว่าเรียนจบเนี่ยเป้จะไปทำอะไรซึ่งตอนนั้นศัพท์ฉันไม่ได้สักคำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเพื่อนยิงคำถามมาก็ตอบ เท่าที่เป้จำได้ตอนนู้นเนาะเพื่อนยิงคำถามมาประมาณว่าสอบ B1 เสร็จแล้วเราไปหางานทำกันไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้ความที่เป้น่ะต้องหาคำศัพท์อะไรก็ได้ที่มันง่ายอ่ะทุกคนเป้ก็เข้าใจแบบนี้นะเป้ก็เลยบอกกับสนทนากับเพื่อนไปอ่ะประมาณว่าเรารอดูพลือฟงเราก่อนไหมว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านอะไรประมาณนี้คนคุมสอบเขาก็หัวเราะประมาณนี้ค่ะแล้วอยากจะบอกว่าคือไม่ต้องเครียดเลยตอนนั่งสอบ B1 จริงๆนะทุกคนเขาช่วยเหลือเรานะเป้ยังย้ำได้เสมอว่าคนคุมสอบไม่ได้เคี่ยวขนาดนั้นแล้วถ้าใครจะมาบอกว่าโอ๊ยตอนที่เป้สอบไปเมื่อ7ปีที่แล้วอย่างเงี้ยมันยังง่ายอยู่เป้บอกได้เลยเหมือนกันนะคะทำไมเป้พูดได้แบบนี้เพราะว่าเพื่อนเป้เนี่ยที่เขาเพิ่งทำเรื่องขอสัญชาติเมื่อก่อนตอนเขามาเนี่ยคือเขาไม่ได้เรียนเหมือนเป้ไงไม่ได้เรียน B1 แต่ว่าการขอสัญชาติเยอรมันเนี่ยมันต้องใช้ B1 ใช่ปะเขาก็ไปสอบเหมือนกันยังไงก็สู้ๆนะทุกคนยังไงก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆจำท่องจำก็มีส่วนช่วยได้นะบอกได้เลย แล้วก็ในส่วนของข้อเขียนค่ะทุกคนข้อเขียนเป้บอกได้เลยว่าตอนนั้นเป้ตกเป้ได้ A2 คือจริงๆแล้วเนี่ยคือฟังพูดอ่านเขียนอะไรก็ได้ที่มันเป็น B1 B1 แล้วก็ A2 คือมันยังผ่านอยู่นะชั่วโมงนั้นเป้ไม่ได้สนใจคะแนนไงทุกคนว่าเป้จะได้คะแนนเยอะหรือคะแนนน้อยสนใจแค่ว่าฉันจะผ่าน B1 หรือไม่ผ่านเท่านั้นเอง การเขียนจดหมายค่ะทุกคนเราเริ่มต้นเขียนตรงหัวข้อเลยมันจะมีวันที่ใช่ปะมันจะมีวันที่แล้วมันจะมีคำขึ้นต้น Sehr geehrte อะไรอย่างเงี้ยก็คือ จำไว้ค่ะจำไว้ตรงนั้นแล้วก็คำลงท้ายอ่ะคือจำอ่ะเท่านั้นก็ได้คะแนนแล้วส่วนเนื้อหาในจดหมายอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องไปดูว่าเราได้โจทย์มาแบบไหนซึ่งเขาจะให้หยิบ จากคำจากโจทย์มาแต่งเป็นจดหมายเป้นั่งโต๊ะปุ๊บเป้ก็เขียนหัวจดหมายแล้วก็คำลงท้ายไว้ก่อนเลยอีตัวเนื้อหาเนี่ยคือทีหลังเลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะในการอ่าน อ่านเนี่ยเป้บอกได้เลยทุกคนว่าเป้อ่านภาษาเยอรมันไม่ออกเลยตอนที่เป้เรียนเพราะว่าเป้ใช้เวลาเรียนไม่นานไงแต่ว่าเทคนิคของเป้คือเป้ดูจากโจทย์แล้วก็ดูคำตอบอันไหนที่มันมีคำคล้ายๆกันอะเป้ก็จะไปเทียบสมมติว่าเขาให้เป็นอ่านไซตุ้งหรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์ใช่ปะเป้ก็ไปดูเลยยังคืออ่านโจทย์ก่อนว่าโจทย์มันถามถึงอะไรแล้วเป้ก็เป็นย้อนดูว่าเขาเขียนคำคำเนี้ยอยู่ตรงไหนบ้างอะไรประมาณเนี้ยลองใช้เทคนิคเป้ดูแล้วมันจะง่ายจริงๆประมาณนี้นะทุกคนในการเตรียมสอบ B1 แล้วก็เป้ก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยใครได้มากน้อยแค่ไหนนะลองดูค่ะเพราะว่าเป้ก็ทำแบบนี้มาแล้วก็ผ่านส่วนใครที่อยากได้ตัวเทสหรือว่าแนวข้อสอบอะอย่างที่เป้บอกค่ะใน Facebook แฟนเพจของเป้เป้เล็กปลวกน้อยต่างแดนเนี่ยมีเป้เคยลงไว้ให้แล้วแล้วก็มีข้อสอบการเมืองด้วยนะคะคือเอาไปอ่านคร่าวๆหรือว่าเอาไปจำคร่าวๆดูมันอาจจะมีออกเหมือนกันหรือว่าข้อสอบมันอาจจะมีเปลี่ยนไปแล้วบ้างอันนี้เป้ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเป้สอบผ่านมาประมาณ7ปีแล้วทุกคนจบเรื่องของการเรียน B1 นะหรือว่าการสอบ B1 เป้ก็บอกได้เท่านี้ ส่วนเรื่องของคนที่ถามเป้เข้ามานะคะว่าเป้ใช้เวลาเรียนภาษาเยอรมันนานไหม ตอนที่เป้มาอย่างที่เป้บอกตอนเริ่มเรียน A1 ค่ะเป้เรียนประมาณ20กว่าวันแล้วเป้ก็ไปสอบA1 ตัดทิ้งไปเลยทีนี้พอในช่วงของ A2 เนี่ยเป้ใช้เวลาเรียนประมาณ3เดือนแล้วพอเรียน A2 จบปุ๊บก็ต่อด้วย B1 เลยแต่ว่าตอนที่เป้เรียน A2 นะทุกคนไม่ได้สำคัญเลยสำหรับเป้เพราะว่า A2 มันไม่ได้มีผลอะไรเลยคือขอให้ได้เรียนตอนที่เป้เรียนน่ะเอาตรงๆเลยนะว่าเป้ไม่ได้ใส่ใจในการเรียนมากมายเป้เรียนแค่ขายผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆเพราะว่าถ้าเป้เรียนให้มันเข้าใจทุกตัวอักษรหรือว่าทุกอย่างอ่ะคือเวลาเป้ไม่พอค่ะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเยอะมากแล้วก็ศัพท์เนี่ยมันเยอะมากๆซึ่งทั้งศัพท์ทั้งกรรมติทั้งโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยไม่งั้นหัวสมองเรามันจะแตกเอง คราวนี้เนี่ยคือเป้เรียนพอผ่านๆไปอย่างนั้นแหละแต่สิ่งที่เป้คิดอย่างหนึ่งคือว่า เราอะเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยคือมันใช้งานได้มากกว่าแล้วก็พอเราไปเจอคนนั้นคนนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้ไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับทุกวันนี้ที่เป้ทำอยู่เนาะเพราะว่าตอนที่เป้เรียนพอเรียนจบ B1 มาสอบผ่านปุ๊บเป้ก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะเพราะว่าเป้คุยกับคนอื่นเป้ก็ไม่ค่อยคุยอยู่แต่บ้านตอนนี้ที่เป้มากล้าพูดกล้าทำกล้า ไปนู่นไปนี่เนี่ยตอนที่เป้หย่าแล้วนะทุกคนเป้อยากจะบอกว่าถ้าเป้ไม่หย่าเนี่ยเป้ก็ยังเป็นกบอยู่ในกะลาอยู่เลยอะ แต่พอเป้หย่ามาปุ๊บใช่ไหมคืออะไรที่เป้ไม่เคยทำเป้ได้ทำหมดเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นการไปส่งไปรษณีย์ซึ่งมันเป็นแบบง่ายๆมากตอนนั้นเป้ก็ทำไม่เป็นเพราะว่าเป้มีคนทำให้ไงแต่พอเราได้มาเรียนรู้เองอย่างเงี้ยการเราไปไปรษณีย์เราก็ได้เรียนรู้ว่าการส่งไปรษณีย์เป็นแบบไหนการส่งไปรษณีย์มันจะมีเหมือนที่เมืองไทยไหมส่งแบบธรรมดาส่งแบบด่วนอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งการไปโอนเงินกับ Western Union หรืออะไรอย่างเงี้ยคือทำเองหมดเลยทุกคนติดต่อธนาคารไปเปิดบัญชีไปทำอะไรคือไปทำเองหมดโดยที่ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนมาอยู่เมืองนอกหรือว่ามาอยู่ที่เนี่ยไม่ต้องอายค่ะพูดผิดพูดถูกพูดไปเลยเพราะว่าตัวเป้เหมือนกันตอนที่เป้เรียนอะเป้มีความสงสัยมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงเป้จะยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าครูเขาสอนเป้คำว่า bitte ใช่ไหมไอตัว bitte หรือว่า danke คือตอนเรียนเราพูดออกสระเอใช่ปะสระเอแต่พอเป้เอาไปพูดกับคนไทยด้วยกันเขาบอกว่าเป้ออกเสียงผิดเขาบอกว่ามันต้องออกเสียงว่าคือ danke bitte คราวนี้เราเกิดความสงสัยไงทุกคนแล้วแบบเฮ้ยอันไหนที่เราจะต้องเรียนให้มันถูกต้องว่าอันไหนถูกอันไหนผิดจนกลายเป็นว่าเราไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะว่าเรากลัวมันผิดแต่เป้จะบอกว่ามันเป็นตรรกะที่ผิดมากๆทุกคนเป้อยากจะบอกว่ามีอะไรเข้าใจยังไงพูดไปเหอะเรียนมาแบบไหนพูดไปเลยมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกเพราะว่าคนเยอรมันเนี่ยเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือถ้าเราสงสัยจริงๆไม่เข้าใจจริงๆก็ถามเขาเลยว่าคำคำนี้มันต้องออกเสียงว่าอะไรอย่างตัวเป้เนี่ยคำพวกนี้เป้ก็ถามคนเยอรมันเองนะว่าเฮ้ยมันจะต้องออกเป็นสระเอหรือสระเอเขาก็บอกว่าเราออกเสียงถูกแล้วไม่ต้องอายพูดแบบนี้แหละคนเรามันก็ไม่เหมือนกันไงทุกคนเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าถ้าจะมีชีวิตที่ดีหรือว่าถ้าจะพูดให้มันเก่งหรือว่าจะให้แบบเอ้ยเราได้ภาษามากขึ้นพูดไปเลยค่ะผิดถูกพูดไปเลยแล้วเราจะเอาตัวรอดด้วยนะ แล้วทุกๆอย่างอะประสบการณ์หรือว่าการเรียนรู้ของเรามันจะตามมาเรื่อยๆค่ะมันมีให้เราเจออะไรใหม่ๆทุกๆวันแหละคลิปวิดีโอนี้เป้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนหรือว่าจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนที่กำลังเครียดอยู่นะคะแล้วก็กำลังที่แบบ เฮ้ยจะต้องสอบแล้วฉันจะทำยังไงฉันอยากสอบให้ผ่านแล้วก็ไม่รู้จะมีวิธีการยังไงมีเทคนิคการจำอะไรยังไงแบบไหนลองดูค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้จะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะใครที่อยากให้เป้ทำคลิปวิดีโออะไรก็อย่าลืมเขียนแนะนำคลิปวิดีโอกันเข้ามานะคะยังไงก็ขอให้โชคดีในการเรียนหรือว่าการสอบภาษานะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย